นะคะ เรามานวดแขน พอเราจบขาเสร็จเราก็มานวดแขนนะคะ เรามานวดแขน อันนี้เหยียดแขนออกมานะคะ เราเจออันนี้เขาเรียกว่าแขนด้านใน แขนด้านในนี้จะมี2เส้นนะคะ แนวนิ้วโป้งกับแนวนิ้วก้อย นี่แขนด้านนอกก็จะมี1เส้นตรงกลางเลยนะคะ แนวนี้ นี้นะคะ นี่เรามาเริ่มนวดก่อนนะคะ ก็คือใช้ฝ่ามือเรากด ก็เรียกว่าเปิดประตูลมแขนวางลักษณะนี้นะคะ วาง น้ำหนักอยู่ที่ มือนี้นะคะ ประมาณ 35 วินาที 1 2 3 4 5 นับให้ได้ 35 วินาทีนะคะ ประมาณ 35 เสร็จแล้วเวลาเราปล่อยเนี่ย เราค่อยๆปล่อย เราอย่าปล่อยมือวุบทีเดียวนะคะ เราค่อยๆโน้มตัวเราออกลักษณะอย่างนี้นะคะ นี้ เสร็จแล้วเรามานวดแขนด้านในก่อนนะคะ ก็คือเราจะห่างจากข้อมือมาเนี่ย 2 นิ้วมือ นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่เบาบาง เขาเรียกว่าจุดชีพจรนะคะ เราก็วัดออกมา 2 นิ้วมือ เราก็นวดเป็นนิ้วต่อ นะคะ ข้ามข้อศอกนะคะ ข้อศอกนี้เราจะไม่นวดนะคะ เสร็จแล้วข้างบนเนี่ยจะเป็นนิ้วคู่ ไปกลับนะคะ ทุกอย่างนวดเส้นไหนก็ต้องไปและกลับด้วย กลับมือเป็นนิ้วต่อ นวดเส้นที่2ค่ะ นวดเหมือนกัน นิ้วต่อ ขึ้นมาเป็นนิ้วต่อหมดเลยนะคะ เส้นที่2เสร็จแล้วก็คลาย ใช้ฝ่ามือเราคลาย ไปกลับ เสร็จแล้วก็นวดแขนด้านนอก แขนด้านนอกนี้ก็คือเราต้องจับแขนลูกค้า แนบลำตัวลักษณะอย่างนี้นะคะ แนบลำตัวนิดนึง เราก็ เหมือน นวดตรงกลางขึ้นมาเลย นะคะ นิ้วต่อนะคะ เส้นนอกนิ้วต่อหมดเลย แล้วเราก็คลาย หมุนตัวเองมานั่งปลายนิ้ว นะคะ นิ้วสอดนะคะ นิ้วก้อยสอดนิ้วโป้ง นิ้วก้อยสอดนิ้วก้อย ลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเรานวดหลังมือ นวดให้ทั่วหลังมือเลย เสร็จแล้วก็จับมือก็หงายขึ้น นวดฝ่ามือ สอดเหมือนเดิมนะคะ ก็นวดให้ทั่วฝ่ามือ นะตั้งฝ่ามือก็ขึ้น ตั้งมือขึ้นนะคะ แล้วเรานวดรีดนิ้ว รีดตั้งแต่สันมือนะคะ นวดแนวนิ้วมือ ตั้งนิ้วมือเราตั้งขึ้น รูดขึ้นลักษณะอย่างนี้นะคะ ลักษณะอย่างนี้รูดขึ้น เป็นการดัดนิ้วเข้าไปในตัวนะคะ ทำนิ้วละ3รอบนะคะ นิ้วกลางจะไม่มีคู่นะคะ เราก็รีดไปเลยนิ้วเดียว เสร็จแล้วเราก็นวดนิ้วมือ นวดนิ้วมือ นวดด้านข้างนะคะ นวดด้านข้าง เราใช้นิ้วเราเนี่ยคลึงนะคะ เขาเรียกว่าการคลึง นิ้ว เสร็จแล้วก็นวดด้านบน ทำอย่างนี้ทุกนิ้วมือนะคะ ด้านบน ให้ทั่วทุกนิ้วมือนะคะ เสร็จแล้วมือเราประสานนะคะ มือเราจับที่ข้อมือหมุน หมุนใน 1 2 3 แล้วก็ดัดเป็น2จังหวะ 1 2 แล้วกลับไปทำอีกทีก็หมุนออกด้านนอก 1 2 3 ดัด 1 2 1 2 นะคะ แล้วก็ ดึงนิ้ว จบแขนนะคะ